ติดป่ะบังไหม
ไม่บัง
บังบอกนะ ชีวิตเปลี่ยนเลยแม่งถ่ายวิดีโอไอ้ เดี๋ยวจะภาพนิ่งแล้วก็วิดีโออยู่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผู้ชมทางเพจ The Politics นะครับแล้วก็ YouTube มติชนทีวีนะครับ ตอนนี้นะครับก็ อันนี้เป็น กิจกรรมของกลุ่มราษฎรมูเตลูนะครับที่เขามีการ นัดหมายการร่วมทำบุญนะครับแจก
สวัสดีคุณผู้ชมแฟนข่าว The Reporter ทุกท่านนะครับตอนนี้ผมรายงานอยู่ที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลานะครับ สำหรับบรรยากาศด้านหน้าที่คุณผู้ชมรับชมอยู่ขณะนี้คือกลุ่ม
ต่อ เดิมนะครับ
ครับ
ราษฎรมูเตลูนะครับที่ได้มีการนัดจัดงานระลึกคุณคนดีมีค่า
ณตอนนี้นะครับก็ ได้เวลาอันสมควรเป็นฤกษ์มงคลพิธีแล้วนะครับทางคณะราษฎรมูเตลูนะครับก็จะขอ
แห่งประชาธิปไตยครั้งที่ 2 นะครับก็เพื่อร่วมทำบุญให้แก่
เปิดงาน
วีรชนเดือนตุลานะครับ
นะครับระลึกคุณคนดีมีค่าครั้งที่2 นะครับณอนุสรณ์สถาน 14 ตุลาณโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญนะครับคุณสุเทพศิลมงคลนะครับ
ซึ่งกิจกรรมตอนนี้ก็เวลา 15:26 นาที ก็เมื่อสักครู่นี้ทาง พระสงฆ์เพิ่งเดินทางมาถึงและกิจกรรมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับคุณผู้ชม
คนเดือนตุลานะครับมาเป็นสักขีพยานในมหาสมาคมแห่งนี้นะครับ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรียนเชิญครับ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับณตอนนี้นะครับ กิจกรรมเรากำลังเริ่มแล้วนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ เข้ามานั่งจับจองที่นั่งได้นะครับณบริเวณอนุสรณ์สถาน 14 ตุลานะครับ ใครที่อยู่ด้านนอกนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเชิญนะครับ ศาสนพิธีกรนะครับ มาทำพิธีนะครับ ขอเรียนเชิญศาสนพิธีกร
ขอทุกท่านรวมจิตรวมใจนะครับ เราจะเริ่มอาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ สรเนนะ ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาประทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาประทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมา ทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะประมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาพระทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเลนะสุขติงยันติ สิเลนะโภคสัมปทา
สา
สิเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สา วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพทุกขวินาสายะปริตังภูทมังคารังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตังภูทมังคารังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปริตังภูทมังคลัง
ปริตวานเมตังสเมตาภัทัน ตา อวิกิตจิตตาปริตังปนันตุ สัพเพกาเมจรุเปกิริสิอรัตเตจันตริเค วิมา เน อิเปรัตเตจะคาเมตรุปนาหาเนเทอาวัตุ อิเท เต อุมาจายันตุเทวาชราตราวิสเม ยะอาคันธปนา คันตาสันติเกยังมุนิวราวัจนังสาธโมเมสุนันตุ อามาสวนกาโล อายัมภทัน ตา อามาสวนกาโล อายัมภทัน ตา อามาสวนกาโล อายัมภทัน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ วันาจะปะ ลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคารมุตตมังพาหุสัจจันจะเสปัญจวินโยจะสุสีกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคารมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทาราสสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคารมุตตมังอานันจะธรรมจริยาตยาตกานันจะสังฆโหอนวาชานิกัมมานิเอตัมมังคารมุตตมังอารติวิรติปาปามาจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคารมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเร ธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังกันติจะโสวจาสตาสมนานัญญ
สำหรับบรรยากาศที่คุณผู้ชมรับชมอยู่ขณะนี้เป็นพิธีสงฆ์นะครับซึ่งก็ได้เริ่มต้นขึ้นในเวลาประมาณ 15 นาฬิกาตรงครับ ก่อนหน้านี้เองทางกลุ่มของราษฎรมูเตลูนะครับก็ได้นัดหมายกันที่บริเวณอนุสรณ์สถาน 14 ตุลานะครับ
เอตัมมังคลมุต
ซึ่ง ก่อนที่จะมีการเริ่มกิจกรรมในวันนี้คุณผู้ชมก็ได้มีการนัดด้วยนะครับว่าจะมีการเคลื่อน ขบวนผ้าแดงไปยัง บรมบรรพตวัดสระเกศนะครับเพื่อห่มเจดีย์ด้วยผ้าแดงแต่เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับก่อนหน้านี้ทางวัดก็ได้ประกาศเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 นะครับแล้วก็ มีการออกมาตรการบอกว่าอาจจะไม่สามารถทำกิจกรรมดังกล่าวได้นะครับเนื่องจาก ติดในช่วงของการแพร่ระบาดอยู่ทางกลุ่มผู้จัดกิจกรรมจึงได้ยกเลิกกิจกรรมการห่มผ้าแดงไปแล้วก็มาปักหลักจัดกิจกรรมในการทำบุญวันนี้ที่บริเวณอนุสรณ์สถาน 14 ตุลาเพียงอย่างเดียวนะครับ
สัจเจนะสุวัติ
ซึ่งกิจกรรมในวันนี้โดย
อาคังอมตังปณิตัง
กำหนดการแล้วเริ่มต้นขึ้นในเวลาประมาณ 15 นาฬิกานะครับ
มาหิ
ก็ตอนนี้เป็นการ
เตนะสมาธิปิ
สวด ของพิธีสงฆ์เกี่ยวกับการเจริญพระพุทธมนต์นะครับ
ปณิ
และหลังจากนี้จะมีการ
สัจ
ร่วมกันถวายสังฆทานและในช่วงท้ายคุณผู้ชมวันนี้ก็เป็นการกล่าวปาฐกถาจากตัวแทนเดือนตุลาคมนะครับแล้วก็เครือข่ายสลัมสีภาคก็จะมาทำการพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องรัฐสวัสดิการที่เป็นปัญหาของ สังคม
ปณิ
ที่ทางเครือข่ายจะมาพูดคุยในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ในตอนท้ายก็จะมีการกล่าวปาฐกถาร่วมด้วยนะครับหลังจากเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์ ตอนนี้เองทางพระภิกษุก็ เดินทางมาถึงเวลาประมาณ 15:20 น.นะครับหลังจากนั้นก็ได้เริ่มที่จะทำ
มหาปาลา
การนำสวดเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็เข้าสู่พิธีสงฆ์ต่อไปนะครับซึ่งวันนี้ ผู้ที่จัดกิจกรรมในวันนี้ได้แก่กลุ่มราษฎรมูเตลูคุณผู้ชม
ตามนัสสาตัน
ก็ได้ร่วมกันประกาศว่าจะมีการจัดกิจกรรมนะครับเนื่องจากเป็นวันวาเลนไทน์ด้วยก็อยากจะให้วันนี้เป็นวันที่ทุกคนได้มาร่วมกันทำบุญนะครับเนื่องใน เพื่อเป็นการระลึกถึงวีรชนเดือนตุลาด้วยนะครับ
ปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังวิราตเจตายติเกปวัสมิงเตขีนปิชาอวิรุณิจันทานิปันติทิลายถายัมปฏิโปอิตัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
ตังยถา
โล
สำหรับกลุ่มราษฎรมูเตลูในวันนี้คุณผู้ชมก็ นำโดยนายพรหมสอนนะครับวีระธรรมจารีนะครับเป็นผู้ร่วมกันจัดกิจกรรม ซึ่งกิจกรรม ระลึกถึงวีรชนเดือนตุลาก่อนหน้านี้ได้มีการทำไปแล้วครั้งที่1นะครับที่บริเวณวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ แล้วก็ครั้งนี้ ก็เป็นการมาจัดกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่บริเวณอนุสรณ์ สถาน 14 ตุลานะครับก็ถือเป็นครั้งที่ 2 ของทางกลุ่มราษฎรมูเตลูที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้นะครับสำหรับกิจกรรมในครั้งแรกคุณผู้ชมที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ก็จัดที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ ก็ในวันนั้นก็มีการทำบุญอัฐิคณะราษฎรนะครับก็มีผู้ร่วมกิจกรรมหลายคนเลยตัวอย่างเช่นนายสมยศพฤกษาเกษมสุข เมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมาก็ได้ไปร่วมกิจกรรมจากการทำบุญครั้งแรกด้วยและการมาดำเนินกิจกรรมในวันนี้ถือเป็นครั้งที่ 2 ของทางกลุ่มราษฎรมูเตลูนะครับก็เป็นอีกครั้งที่มาร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อรำลึกถึง บุคคลในเดือนตุลาคมที่ มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยนะครับทางกลุ่มจึงได้ร่วมกันดำเนินกิจกรรมในวันนี้เพื่ออยากให้ทุกคนได้ระลึกถึง คุณงามความดีของวีรชนในเดือนตุลาคมอันนี้คือจากที่ทางกลุ่มได้กล่าวไปก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมนะครับสำหรับช่วงนี้เองก็เป็นพิธีสงฆ์คุณผู้ชมก็มีพระภิกษุสงฆ์จำนวน4รูปด้วยกันตอนนี้กำลังทำการเจริญพระพุทธมนต์อยู่และอีกสักครู่หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรม ช่วงนี้จะเป็นการกล่าวปาฐกถาของตัวแทนวีรชนเดือนตุลาคุณผู้ชมแล้วก็เป็นการมาพูดถึงประเด็นรัฐสวัสดิการของเครือข่ายสลัมสี่ภาคด้วยนะครับ
โยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยตากินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
ภวตุสัพพมังคลัง
ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ต่อไปนะคะขอเชิญตัวแทนสี่ท่านนะคะเทียบเชิญเทียบเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมนะคะ ขอเชิญคุณสุเทพสุริยะมงคลค่ะ ขอเชิญคุณอธิกิจแสวงสุขค่ะ ขอเชิญคุณสุวรรณาตาเหล็กค่ะ และขอเชิญคุณพรหมสอนวีระธรรมจารีค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเชิญตัวแทนสี่ท่านนะคะ เทียบเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมนะคะ ขอเชิญคุณสุเทพสุริยะมงคลค่ะ ขอเชิญคุณอธิกิจแสวงสุขค่ะ ขอเชิญคุณสุวรรณาตาเหล็กค่ะ และขอเชิญคุณพรหมสอนวิยะธรรมจารีค่ะ
นะละครนะ ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา ยันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา
ตอนนี้ฝั่งข้างๆคุณผู้ชมจะเห็นอยู่นะครับที่ผู้สื่อข่าวปักหลักตรงนั้นก็จะเป็นการกรวดน้ำนะครับ ให้กับตัวแทนช่วงเดือนตุลาคมนะครับ เมื่อสักครู่เองก็เป็น
ยุโกภวะอภิวาทนาสีลิส
การเทียบเครื่อง จตุปัจจัยไทยธรรมนะครับ
เนจังวุธาปจายโน
ก็ตัวอย่างเช่นนายพรหมสอนวีรธรรมจารี
จัตตา
นางสาวสุวรรณาตาเหล็กก็ได้เป็นตัวแทนเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ธรรม วา อายุวันโนสุขัง ภาลัง
ยัญจะโค
ทักขินาเทนาสังฆามิสุปฏิทิตาทิคราตังหิตายาสถานะโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะยังนิทาสิโตเปตานะโพชาจักตาอุราลาภลัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ
รัตนาตยานุภา
เวนะรัตนาตยเตจะสาธุคาโลปปยาเวราโสกาสาตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตชยสิทธิตนังลาภังโสติปะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
ต่อไปเดี๋ยวเรามาตั้งใจกราบลาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ต่อไปนี้นะครับเป็นจบภาคพิธีสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมีการพูดเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับต่อไปขอเป็นหน้าที่ของพิธีกรนะครับขอเชิญครับ
ค่ะตอนนี้นะคะขณะนี้เราก็ได้ภาพพิธีสงฆ์เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในช่วงท้ายนี้นะคะเป็นสิ่งที่หลายๆคนรอคอยนะคะเราจะเป็นช่วงพูดคุยกันค่ะในส่วนของการพูดคุยนี้นะคะก็จะเป็นตัวแทนของคนที่อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์นะคะที่ผ่านเหตุการณ์อันเลวร้ายที่รัฐกระทำต่อประชาชนในเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 14 ตุลาคมค่ะเขาเป็นตัวแทนของคนเดือนตุลาคมนะคะเดี๋ยวจะขอเชิญคุณสุเทพสุริยะมงคลนะคะได้พูดอะไร เล็กน้อยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นและช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณสุเทพค่ะ
อะไรนะ สวัสดีครับ มิตรสหาย ที่รักประชาธิปไตยทุกท่าน วันนี้เป็นวันแห่งความรัก ทุกท่านมีความรัก